อันนี้มีไว้ทำไมอู้อู้เปลี่ยนสีเตียงได้ด้วย สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยค่ะทุกคนว้าวและก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ว Minecraft ในวันนี้ของเรานะคะ ทุกคนก็คือเป็น Minecraft บ้านพกพานั่นเองนะ เดี๋ยวบุ๋มจะพาทุกคนไปดูกันเลยดีกว่า ก็อันนี้บุ๋มได้ทำการซื้อแมปของฝรั่งมาเล่นอีกแล้วนะคะทุกคน ซึ่งแมปนี้พิเศษตรงที่เราจะสามารถคราฟบ้านได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองกันทีละบ้านกันเลย ก็มีประมาณ ห้า หลังเลยนะคะ ทุกคนตามนี้มาบุ๋มขอเริ่มที่บ้านหลังนี้ก่อนนะคะ อะไรเนี่ย Futuristic House อะไรสักอย่าง เรามาลองคราฟอุ้ยเขามีของให้แล้วนี่นา อย่างนี้ก็ง่ายสิคะ อ่ะหลังนี้ใช้เหล็กแล้วก็กระจกใช้กระจกสี่อัน แล้วก็ใช้เหล็ก แล้วก็ประตูนี่ได้มาเรียบร้อย แล้วเรามาคราฟหลังต่อไปกันดีกว่า หลังต่อไปเป็น Wizard Tower นะคะ หรือว่าเป็นแบบว่าเวทมนต์อะไรประมาณนั้นมั้ง เดี๋ยวบุ๋มขอลองใช้ทองสี่อัน แล้วก็ตามด้วย crimson นะคะ แล้วก็ประตูชึบอ่าได้มาเรียบร้อย หลังที่สามนะคะเป็นโรงนา แล้วก็จะมาทำเหมือนกันเลย ใช้ potato ใช้สิ่งนี้ แล้วก็ประตู อ่ะ ได้มาอีกแล้ว แล้วหลังที่สี่นะคะ เป็นบ้านต้นไม้ มา บ้านต้นไม้ ชึบชึบชึบ ก็ชึบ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  แล้วก็สิ่งนี้เรียบร้อย แล้วก็หลังสุดท้ายนะคะ เป็นวิลล่า โอเค ชื่อดูอลังการเอา <laughs> ในนี้ก็มีนี่นะ ไม่เป็นไรลองครับเอาใหม่ก็ได้ วิลล่าใส่แบบนี้ แล้วก็มี diamond แล้วก็ประตู อ่ะ ได้เป็นวิลล่ามา เราไปเริ่มกันที่หลังแรกกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวหาที่ว่างๆวางกันเลย เอาตรงนี้แล้วกัน ฟึบ ยังไงต่อ บุ๋มเข้าไปเลยได้ปะเนี่ย อ่า มันก็คือจะเป็นภายในเลยนะคะ แต่บุ๋มไม่รู้ อันนี้ได้เป็นทางเข้าใช่ปะโอเค เดี๋ยวพาทัวร์กันเลยดีกว่านะคะทุกคน โอ้โห เดินเข้ามาที่จะเจอสิ่งแรกก็คือเป็นพวกเตาเผานะคะ เต็มไปหมด แล้วฝั่งนี้ก็เหมือนเป็นโต๊ะคอมพิวเตอร์โต๊ะทำงานนะคะ โอเค สวยงาม แล้วเดินต่อไปอีกสิอุ้ย ตรงนี้มีที่สำหรับไปตีมังกรด้วย เป็นประตูไป The End นะคะ โอเค ในกล่องก็มีไอออเบนเดอร์ให้เรียบร้อย อ่ะ แล้วกล่องพวกนี้มีอะไรให้ไหมอ่ะ ไม่มี เป็นกล่องเก็บของ โอ้โห ครบครันมากเลย เดี๋ยวขอบินกันนิดนึง ฝั่งนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะคะ ลักษณะเดียวกัน แล้วก็มีประตู Nether ตรงนี้ อ่ะฮะ เฮ้ย เราสามารถกดได้เลยปะ อ่ากดแล้วมันก็จะสามารถไปที่ Nether ได้เลยนะคะทุกคน ถือว่าเจ๋ง ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีเหมือนโซฟาอ่ะฮะ เป็นโซฟานั่งเล่นได้ ก็น่าจะมีประมาณนี้หมดหรือยังเนี่ย ข้างล่างมีอะไรเปล่า โอเค ทางลงคือตรงนี้ <laughs> บุ๋มลงผิดทาง ลงมาข้างล่างตรงนี้มีโซฟาทั้งสองฝั่งเลย และถ้าหากเราเดินมาตรงนี้สิ มันน่าจะเป็นอะไร something อ๋อ ตรงนี้คือกด spawn mob ได้ใช่ปะโอเค ก็จะมีม็อบเกิดขึ้น อันนี้ก็คือ peaceful ม็อบหายไป อ่ะ ไม่หาย <laughs> คืออะไรเนี่ย อันนี้ปรับเป็นโหมด hard ไปเลย แล้วก็สามารถเข้าไปต่อสู้ได้ถูกต้องไหมคะ เผื่อเราอยากเก็บเวลอย่างนี้หรอ ใช่ปะอ่ะ ถ้าบุ๋มลงไปบุ๋มก็ต้องไปผจญภัยอะเด้ แต่บุ๋มไม่ได้เป็นโหมดไอ้นั่นไงคะทุกคนมันก็เลยไม่เป็นอะไร แต่นี่คือปุ่มอะไรอ่ะ ขอลองกดหน่อยปึ๊บ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ โอเค แล้วถ้าหากเรากด remove ปึ๊บ อ่ะ หายไปหมดนะคะ ก็ถือว่าเจ๋งอยู่ เราไปดูต่อกันดีกว่า ฝั่งนี้จะมีอะไรอีกไหมอ่า มีชุดเกราะให้แล้วก็ดาบ netherite แฮะ ถือว่าดีนะเนี่ย ถ้าเดินมาอีก อ่ะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะ <laughs> ในบ้านหลังนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ละมั้ง เดี๋ยวขอดูให้สุดก่อน บุ๋มว่ามันน่าจะหมดแล้วนะคะ แต่บุ๋มยังไม่เห็นที่นอนเลยอะไม่แน่ใจว่ามีชั้นสองหรือเปล่า แต่น่าจะไม่มี สำหรับบ้านหลังนี้บุ๋มก็คิดว่าน่าจะมีประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราออกไปกันดีกว่า เหยียบตรงนี้ โอเค ออกมาแล้ว โอ้โห มืดด้วย โอเค กลับมาที่ตอนเช้าเหมือนเดิม ต่อไปนะคะ เราจะไปดูกันที่ Wizard Tower กัน เราก็เดินเข้าไปเลย ฟึบ ว้าว นี่มันคือสิ่งที่เราเรียกว่า Wizard Tower นะคะ มันมีอะไรบ้างอะบุ๋มมองไม่ค่อยออกเลย แต่ว่ามันดู magical ดีอะทุกคน น่าจะเป็นที่สำหรับเหมาะสำหรับ enchant มากเลยเนี่ย กล่องพวกนี้ก็ไม่ได้มีอะไร เป็นแค่กล่องเก็บของ มี Nether Wart ด้วยนะคะ แล้วถ้าหากเราเดินขึ้นไปชั้นสองล่ะ ชึบชึบอื้อหือเต็มไปด้วยหนังสือนะคะ ว้าว บุ๋มมาเจอกับโต๊ะ enchant เรียบร้อยนะคะทุกคน ตรงนี้ก็มีข้าวเต็มไปหมดนะฮะ ตรงนี้ก็มีกล่อง โอ้โห ชั้นหนังสือเยอะมาก อ่ะ ลองเดิน ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้มีน้ำด้วยนะคะ เอาไว้สำหรับทำยาทำอะไรด้วย โอเค ถือว่าดูดีมากๆนะคะ เดี๋ยวขอเดินไปต่ออีกสักหน่อย ตรงนี้ไม่มีอะไร มีแค่ไฟ โอ้ นี่คือขึ้นมาข้างบนได้ด้วย โอ้โห อย่างสวยทุกคน สีสันสวยมาก มีชั้นหนังสือนะคะ แล้วก็มีที่สำหรับซ่อมของ เผาของนิดหน่อย อันนี้มันคืออะไรอ่ะ บุ๋มมองไม่ออก <laughs> มันคือรถเฮลิคอปเตอร์หรืออะไร มองไม่ค่อยออกจริงๆนะ เป็นที่สำหรับปรุงยานะคะ โอเค มีแบบว่าที่ปรุงยาเรียบร้อยใส่น้ำไว้ให้ด้วยนะ ถือว่าใจดีมาก ข้างบนนี้ก็มีกล่องเก็บของนะคะทุกคน อ่ะ โอเค ก็เดินเดินเดิน <laughs> ขึ้นมายากอยู่นะเนี่ย <laughs> ก็น่าจะมีประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้มีชั้นหนังสือ แล้วก็เทียนชั้นของนิดหน่อย มันดูเก่าแก่ดีนะคะตรงนี้ <laughs> ข้างบนก็มีอะไรใช่ปะโอเค น่าจะหมดแล้วนะคะสำหรับตรงนี้ แต่เท่าที่มองมันน่าจะมีแค่นี้นะคะทุกคน โอเค แล้วถ้าหากบุ๋มทุบล่ะ มันจะมีอะไรอีกไหมโอ้โห เป็น bedrock เลย <laughs> อ่ะ ปิดไว้ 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 โอเค มาเรากลับกันดีกว่า มีประมาณนี้นะคะ ออกมาเรียบร้อย ต่อไปนะคะ เราไปกันที่โรงนากันดีกว่า ชึบ เข้าไป อ่า โรงนาก็คือโรงนาจริงๆ ตรงนี้เป็นประตูทางเข้า พอเราเข้ามานะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าทั้งสองฝั่งเนี่ย มีพวกสัตว์ มีพวกฟาร์มต่างๆนะคะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้กันก่อน ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่สำหรับเลี้ยงสัตว์ก่อนเลยนะคะ ก็จะมีน้องวัวกับน้องแกะ ซึ่งเราสามารถ summon เพิ่มได้นะ นี่ยังเจ๋ง แล้วเดินเข้าไปตรงนี้ก็จะมีพวกกล่องสำหรับเก็บของเก็บอะไรต่างๆนะคะทุกคน ข้างบนไม่น่ามีอะไร เดี๋ยวเดินต่อ มีอาหารของน้องวัวด้วยนะเนี่ย ดูสิ มีพวกข้าวพวกอะไร แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นฟาร์ม อันนี้คือ อ๋อ เก็บใช่ไหม แล้วก็กดรอบนึงนะ อ่ะไม่ปลูกให้ เอาเรียกว่าจะปลูกให้ เอ๊ะหรือว่าบุ๋มต้องเก็บก่อน ลองดูนะมันจะปลูกให้ไหม มันอาจจะเป็นแค่ระบบไอ้นั่นก็ได้ ชึบ อ่ะ มันไม่ได้ปลูกให้ทุกคน มันแค่เก็บให้เฉยๆ โอเค แล้วก็มีเตาเผาตรงนี้นิดหน่อยนะคะ ถ้าหากเดินเข้าไปมันก็จะเป็นที่เก็บของ ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ ไปรีบเดิน รีบเดินกันดีกว่า เดี๋ยวขอขึ้นไปดูชั้นบนกันนิดนึง อ่า ชั้นบนก็มีอีกนะคะทุกคน มีโปเตโต้ อ่ะ บุ๋มกดให้หมดเลยกัน อืม แล้วต่อไปฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนี้มีหมู อ่ะ summon เพิ่มสักหน่อย น้องหมูมาเยอะๆ ชุบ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 แค่หมูเต็มคอก แล้วฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีน้องไก่ อ่ะฮะ ก็มันเหมือนกันค่ะทุกคน แค่มีสองชั้นเนาะ แล้วตรงนี้นะคะ เดินเข้ามาต่อ โอ้โห ตรงนี้เป็นพวกฟาร์มแตงโมนะคะ แล้วก็ฟักทอง นี่ ยาวไปถึงนี่เลย มาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น sugar cane กับเอ่อต้นกระบองเพชรนะคะ อือฮึ มันไม่มีที่กดเก็บหรอ ไม่มีด้วยแฮะ ถือว่าน่าเสียดาย อุ้ย อีกอย่างหนึ่งก็คือมีต้นไผ่ด้วย ลืมบอกไปนิดนึง แล้วต่อไปอีกห้องนึง ตรงนี้เหมือนจะเป็นพวกฟาร์มต้นไม้นะคะ ทุกคนมีต้นไม้ให้เก็บด้วย อือฮึ ก็ถือว่าเยอะดีนะคะ ก็มีประมาณนี้แหละค่ะสำหรับที่ตรงนี้เนาะ ก็สมกับการเป็นโรงนาอยู่ เรากลับไปกันดีกว่า เย้ กลับมาเรียบร้อยนะคะ ไปบ้านหลังที่สี่กันเลยดีกว่า หลังนี้ก็จะเป็นบ้านต้นไม้เนี่ยฟึบ อ่า โอ้โห บ้านต้นไม้มืดมากขอเอา ray tracing ออกก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค เรามากันที่บ้านต้นไม้นะคะ มันมืดเกินไปบุ๋มก็เลยขอเอา ray tracing ออกนิดนึงนะ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยดีกว่านะคะ ว่าบ้านหลังนี้มีอะไรกันบ้าง ก็ก่อนอื่นเลยตรงนี้มันมีลิฟต์ด้วยนะ ขอลองขึ้นดูสิอุ๊ นี่คือขึ้นมาเรียบร้อยแล้วใช่ปะ เฮ้ย มีกี่ชั้นกันเนี่ย อ่ะ ไปอีกดิ <laughs> ปึ๊บ อ่ะ ลงมาชั้นเดิมแสดงว่ามีประมาณสองชั้น ดูรอบๆตรงนี้ก่อนนะคะ ก็จะมีพวกเตาเผาต่างๆอ่ะฮะ มีชั้นหนังสือ มีที่สำหรับเก็บของเป็นหีบ แล้วก็มีเหมือนหน้าเคาน์เตอร์ด้วยแฮะ <laughs> มีพนักงานด้วยไหมเนี่ย กดก็ไม่มีอะไรเนาะ โอเค ตรงนี้ก็มีที่นั่งเล่นอ่ะฮะ ก็มีประมาณนี้ แล้วถ้าหากเราจะวิ่งก็วิ่งได้นะ มันก็มีทางวิ่งขึ้น หรือว่าเราจะวิ่งขึ้นตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน ถ้าหากเราขึ้นมาตรงนี้เนี่ย เราก็จะมาเจอกับที่สำหรับทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ มีกล่อง อุ้ย อ๋อ มีกล่องแล้วก็มีพวกดิสด้วยเหรอ แผ่นดิสนะคะ อ๋อ เปิดเพลงตรงนี้เป็นอารมณ์เหมือนดีเจอย่างนี้ป่ะ เฮ้ย น่าจะแบบนั้นนะคะ บุ๋มก็ไม่รู้ <laughs> เดาๆไปงั้นแหละ โอเค แล้วถ้าหากจะขึ้นไปชั้นสองอ่ะ ชั้นสองตรงนี้นะคะ ก็จะมีพวกที่สำหรับคราฟของอะไรต่างๆครบครันเลยนะคะ นี่เลย อุ้ย ตรงนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มีพวก เอ็น พี ซี ด้วยเหรอ อ๋อ ไว้สำหรับเทรดของได้ด้วย ถือว่าเจ๋ง อันนี้ถือว่าเจ๋ง แล้วไม่ได้มีนิดเดียวนะ มีเยอะด้วยนะคะ ทุกคนดู มีหลายตัวมาก แล้วตรงนี้ก็เป็นที่สำหรับนั่ง อุ้ย เก้าอี้เขาทำเหมือนนะ เฮ้ย สวยเลยทุกคน ตรงนี้ก็เจอกับ เอ็น พี ซี อีกแล้ว แล้วก็มีพวกชั้นหนังสือมากมายกับกล่องนะคะ อุ้ย กล่องก็มีของให้ด้วยแฮะ Sharpness V Unbreaking สาม ใช้ได้ใช้ได้ มีแค่บางกล่องเท่านั้นนะคะ นี่เราสามารถเดินเข้าไปตรงนี้ได้อีก ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนสำหรับแบบว่าที่เผาของคราฟของต่างๆนะคะ เห็นไหมมีพวกแร่ต่างๆวางไว้ด้วย โอเค <laughs> ได้หมดเลยนะเนี่ย อ่ะ ที่ enchant ของก็อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วแต่หากเรายังมองดูดีๆ มีเตียงด้วยนะ ถึงน้องจะไม่ได้เป็นเตียงแบบที่เราคิดก็เถอะ อันนี้มีไว้ทำไม อู้อู้ เปลี่ยนสีเตียงได้ด้วย บ้าบอ เฮ้ย มันจะเกินไปแล้วทุกคน สมมติว่าวันนี้วันเสาร์ เราอยากนอนเตียงสีม่วงก็กดสีม่วง วันศุกร์สีฟ้าก็กดสีฟ้าอย่างนี้ก็ได้ เฮ้ย เจ๋ง ตรงนี้มันขึ้นชั้นสองได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวขอไปดูก่อน ชั้นสองตรงนี้มีอะไร มันดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มีพวกแร่ที่เก็บอยู่บ้าง แล้วก็มีพวกกล่องอะฮะ ก็ถือว่าเป็นการใช้ต้นไม้ได้แบบคุ้มมากๆนะคะ บอกเลยว่าหลังใหญ่มากๆ ตรงนี้ก็มีที่สำหรับซื้อของอะไรต่างๆ เทรดของอีกแล้วนะคะ ยังเหลือตรงไหนที่ยังไม่ไปอีกไหมอ่ะ น่าจะหมดแล้วนะ ต่อไปก็ขึ้นข้างบนเลยนะคะ มันไม่มีให้วาร์ปขึ้นไปแล้ว โอเค เป็นที่เก็บของแล้วก็เผาของทั่วไปค่ะ หมดแล้วนะคะทุกคนก็มีประมาณนี้แหละสำหรับบ้านต้นไม้ ถือว่าบุ๋มชอบมากกว่าทุกหลังนะคะทุกคนมันดูใหญ่ดี อ่ะกลับกันดีกว่าปึ๊บ แล้วเราก็มาถึงบ้านหลังสุดท้ายกันแล้วนะคะทุกคนปึ๊บ ไปกันเลยโว้วอันนี้มันชื่อว่าวิลล่านะคะเฮ้ยเหมือนจะเปลี่ยนสีพรมได้อีกนะ แน่ เจ๋งไม่ชอบพรมแดงก็เดินพรมม่วงได้สิคะอะไรอย่างงี้ เฮ้ยอันนี้อันนี้เฟี้ยวอันนี้เฟี้ยวมาก <laughs> ชอบระบบนี้ที่สุดแหละ ลองเดินเดินดูกันดีกว่า อ่าสิ่งแรกที่จะเจอก็เป็นโต๊ะกินข้าวนะคะตรงนี้เลย เอ๊ะหรือว่าเป็นโซฟานั่งเล่นก็ไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นโซฟามากกว่าเป็นโซฟาแล้วก็ดูทีวีตรงนู้นเดี๋ยวบุ๋มขออนุญาตเปิด Ray Tracing กันนิดหนึ่งนะคะมาเราไปทัวร์ต่อกันดีกว่ารอบนี้ภาพสวยขึ้นแล้วตรงนี้เหมือนจะมีโต๊ะทานข้าวแล้วนะคะทุกคนแสดงว่าเมื่อกี้ไม่ใช่โต๊ะทานข้าวเนาะอันนี้น่าจะเป็นแบบโซฟาที่บุ๋มบอกตรงนี้ก็เป็นโต๊ะทานข้าวได้ แล้วตรงนี้ก็เป็นพวกชั้นหนังสือนะคะไว้อ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ชอบอ่านตรงนั้นมีหน้าต่างนะคะโอเค <laughs> ถึงหน้าต่างจะมองไปข้างนอกไม่ได้ก็เถอะนะแล้วก็มีชั้นวางของตรงนี้นะคะเอ่อแล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันแล้วตรงนี้ล่ะคืออะไรอ๋อมันคือแบบชั้นหนังสือเหมือนกันแล้วก็แบบเป็นเหมือนโต๊ะทำงานได้ด้วยใช่ปะ หรือไม่ก็เป็นชั้นวางของอ่ะทุกคนดูสิ อือฮึตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะแล้วก็มีกล่องอะไรซัมติงเปิดดูไม่มีอะไรอ่ะตรงนี้มีพวก กล่องเอาไว้เก็บของได้โอเค แล้วเดินต่อมาอันนี้คือห้องอะไรกันเนี่ยมองไม่ออกเลยอ๋อนี่คือว่ายน้ำได้อ๋อเป็นสระว่ายน้ำโอ้บ้านหลังนี้ไม่ธรรมดามีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ โอเค ถือว่าเจ๋งแจ๋วอยู่ตรงนี้คืออะไรอ๋อ บ่อออนเซ็นค่ะทุกคน ที่บุ๋มมองไม่เห็นนะเพราะว่าบุ๋มเปิด ray tracing ไงนี่เห็นไหมมีน้ำใสๆอยู่นะคะ ก็แช่ออนเซ็นตรงนี้ได้หรือว่าจะเล่นน้ำตรงนี้ก็ได้ หรือถ้าไม่อยากเล่นน้ำก็มานอนเล่นตรงนี้ก็ได้นะคะทุกคนมีครบครันไปหมด เดี๋ยวขอดูให้มันทั่วๆหน่อย ข้างบนนี้ก็มีที่สำหรับกระโดดน้ำฟึบเราวิ่งมามันก็จะแบบปึ๊บอืมลงได้เลยแต่เขาบอกว่าให้จำอ่ะ ลองดูสิ อ๋อ มันมีเอฟเฟกต์ช่วยกระโดดสูงด้วยนะคะเดี๋ยวดูใหม่นะหนึ่งสองสาม นี่เห็นไหม มันโดดสูงจริงๆด้วยโอเคถือว่าสวยงามดีตรงนี้ก็เป็นเหมือนน้ำที่ไหลลงไปใช่ไหมคะ อ่าฮะใช่ ข้างบนก็ไม่มีอะไรนะคะมีแค่กระจกตรงนี้แล้วก็เหมือนแบบว่าชั้นสองก็สามารถเดินมาดูตรงนี้ได้เหมือนกันหรือว่าแบบอยากจะกระโดดจากชั้นสองลงไปก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่เลยได้เหมือนกันทั้งสองอย่างเราไปทัวร์ต่อกันดีกว่านะคะเดี๋ยวพาขึ้นชั้นบนกันเลย ฟืบขึ้นบันไดมา สิ่งแรกที่จะเจอก็เป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะคะทุกคนอันนี้เปลี่ยนสีไม่ได้แล้วแฮะ <laughs> เสียดายว่าจะหาเปลี่ยนสีสักหน่อยอันนี้ก็มีที่เก็บของมากมายพร้อมกับคอลเลกชันชุดเกราะนะคะ โอเค มีชุดเกราะ มีเตียงนอนใหญ่ๆตรงนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นพวกชั้นหนังสือที่วางของนะคะทุกคน แล้วก็มีโซฟาด้วย เฮ้ย ถือว่าสวยงาม มาเดินต่อกันอีกนิดนึง ตรงนี้มีอะไรอีกไหม ตรงนี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไร มีหน้าต่าง อุ้ยไม่ใช่หน้าต่าง ข้างนอกเป็นเหมือนอควาเรียมเลยแฮะ เดินต่ออีกสักนิดนึงมีแต่รูปภาพนะคะ แล้วก็มีห้อง เออ เป็นห้องสำหรับเก็บของนะคะทุกคน นี่ถือว่าโอเคอยู่ เป็นห้องเก็บของ ซ่อมของ หรือว่าจะเผาของก็ได้อะฮะ แล้วก็มองดีๆก็เหมือนห้องควบคุมนะคะ อันนี้บล็อกอะไรทำไมสว่างจังเลยเนี่ยฮะ เอาออกแป๊บหนึ่งดิ โอเค <laughs> ดีขึ้นไหมทุกคน อันนี้มันสว่างมาก ไปออกไปกันดีกว่า พอเดินมาสักนิดนึง ก็จะเจอกับที่พี่บุ๋มบอกนะคะ เป็นเหมือนที่สำหรับกระโดดน้ำลงไปได้ อ่ะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ โอเคค่ะ เราก็ทำการรีวิวหมดทุกหลังแล้วนะคะ ทุกคนต่อไปบุ๋มจะพาทุกคนมาดูกันที่ในส่วนอื่นๆในแมปกันบ้างดีกว่านะคะ ทุกคนก็จะเป็นที่ที่เราเกิดมาตอนแรกเนาะ มันก็จะมีแบบว่าบ้านอยู่นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวพาดูกันเลยดีกว่า อ่ะ ก็จะเป็นบ้านหลังน้อยๆไม่ได้มีอะไรมากเนาะ อันนี้เป็นบ้านหลังแรกนะคะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ไม่มีที่นอนอ่ะ เดี๋ยวก่อน อ๋อนี่ไง ไอ้เราก็มองตั้งนาน เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้น่ารักดีอ่ะ เฮ้ยเหมือนตุ๊กตาเลยทุกคน ก็มีประมาณนี้บ้านโมเดิร์นหลังแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อดีกว่า ตรงนี้ก็จะมีโรงนาด้วยนะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในโรงนากันเลย ก็จะเป็นโรงนาทั่วไปค่ะ เป็นที่สำหรับเก็บของต่างๆนานา ข้างบนก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีข้าวที่เก็บอยู่ข้างในอะไรอย่างนี้นะคะ พอเดินออกมาข้างนอกปุ๊บ อ่ะ เจอฟาร์มข้าว โอเค ถือว่าโอเคอยู่ แล้วก็ตรงนี้เป็นบ้านต้นไม้นะคะ นี่เลย เป็นบ้านต้นไม้แบบดูหลังใหญ่นะ แต่ไม่ได้ใหญ่นะคะทุกคน เพราะว่ามันแบบแค่ใหญ่ตรงทางขึ้นเท่านั้นเอง ก็มีที่สำหรับ enchant ของ craft ของต่างๆ ขึ้นมาชั้นบนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีที่ซ่อมของ มีที่ craft ของ แล้วก็ดูวิวได้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะทุกคนที่ขาดไม่ได้ก็คือเป็น Wizard Tower นะคะ นี่ เดี๋ยวพาขึ้นไปดู ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ ข้างในก็จะเป็นอารมณ์เหมือนกับแบบว่า เป็นหอคอยอะไรอย่างนี้นะ อันนี้บุ๋มคิดว่าน่าจะหมดแล้วที่มันเสริมเข้ามาที่เหลือก็จะเป็นพวกหมู่บ้านทั่วไปที่อยู่บริเวณที่เราเกิดเท่านั้นเองนะคะ โอเค ทุกคนชอบบ้านหลังไหนมากที่สุดคะในทั้งหมด ห้า หลังนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ